สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับน้องหนูนะแล้วพี่กุ้งอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราจะพามาชมรถครอบครัวที่แบบว่ากว้างมากพี่กุ้ง
ที่สำคัญนั่งสบาย
ใช่
หรูหราด้วย
นั่งสบาย หรูรารูราลาลา
ใช่
ฮารุฮาลา
ถูกแล้ว
ตัวนี้เป็น TOYOTA ALPHARD นะคะพี่กุ้ง
ค่ะ
เครื่องนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2010 ค่ะ ราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ
คุ้มกับ ใช่คุ้มค่ากับราคาตัวรถอันผา
ใช่แล้วค่ะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
990,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีเครดิตประวัติใสจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ หรือจะเลือกรับขับฟรี 90 วันนะคะ
ใช่
เรามีบริการไฟแนนซ์หลากหลายที่นะคะลูกค้า
ใช่ทั่วประเทศเลยดีกว่า
ใช่แล้วนะคะต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวกลับบ้านปีใหม่นะ คันนี้แนะนำเลย
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ
มากๆ ใช่ มาชมใกล้ๆกันเลยน้องหนูนานะ
พี่กุ้ง
ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ
ใช่ตัวท็อป
ดูกระจังหน้าเขาสิหรูหราไหมโครเมียม
ฮารุฮารา
โครเมียมยาวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 2จุด
สองเลยนี่ซ้ายขวา
เซ็นเซอร์หน้าไม่พอนะคะ ถัดลงมานะคะ เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปนะ ยางของเขาก็เป็นยางเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า ยางเป็นปี 2021
ใช่แล้ว21 อยู่เลย
ใช้ได้อีกยาวเลยนะ ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ สีนี่คือเงางามมากเลยนะ สีดำนะ
ใช่พี่กุ้ง
มีมาพร้อมกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ accessory ถูกแล้ว
ทั้งคันเลยกันศาสตร์ทั้งคันเลยค่ะ
ตัวนี้เป็น smart key ให้เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แค่เรามีกุญแจรีโมทนะคะพี่กุ้งเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย
ใช่
ปิดเปิด แค่มือสอดเข้าไปเอง
เพียงแค่สัมผัสนะจ๊ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานนะคะ ออโต้ทั้งหมด 4 บานนะปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าเบาะถัดเข้ามาค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ลูกค้าใช้งานง่ายนะคะสะดวกสบายมากๆเลย
ไฟฟ้าทั้งสองคู่เลยค่ะ
ไฟฟ้าคู่หน้าเนาะ
ใช่แล้ว
เบาะเป็นเบาะสีครีมแบบเจาะรูนะคะ ลูกค้านี่พวงมาลัยเป็น
ใช่
multifunction นะคะ มีมาพร้อม cruise control ให้เรียบร้อยนะ
ใช่จ้ะ
ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกกดปุ่มเบาๆก็เป็นการสตาร์ทเรียบร้อยแล้วน้องหนูนานะ
ใช่ ถ้าไม่มีกุญแจนะคะพี่กุ้งก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะ
ถูกแล้วค่ะ
ต้องมีไว้นะคะ
ใช่แล้วตัวนี้มีมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะคะ เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ
นี่
ลูกค้าใช้งานง่ายสะดวกสบายมากเลยนะ
ใช่แล้ว นี่หนูนำเสนอตรงนี้มาก
ตัวนี้ เบาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งโน้นนะคะ ลูกค้ามีเบาะดันขาด้วยนะ
ใช่แล้ว นี่มันจะเป็นแบบกดเอาพี่กุ้งมันจะขึ้นมาเลย
เป็นไงล่ะ สะดวกสบายมากเลยนะ
นี่ แล้วไม่ค่อยติดตรงด้านล่างด้วยก็คือแบบนอนสบาย
เอนนอนเลยค่ะน้องหนูนานะคะ
เอนนอนนะคะ
อันนี้คือสะดวกสบายจริงๆนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ
โอ้
แนะนำคันนี้เลยนะคะ
พี่กุ้งสะดวกสบายมากดูสิ
นี่ นั่งข้างหน้ามันไม่ใช่ว่านอนไม่ได้นะคะ
ใช่
นั่งข้างหน้าก็นอนได้ค่ะ
นอนได้จ้า
มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อน้องหนูนา
ได้เลยพี่กุ้ง
ตัวนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านแล้วนะ
หรือพี่กุ้ง
ค่ะ
ง่ายๆเลยถ้าพี่กุ้งขับใช่ไหมแล้วน้องขึ้น
อ๋อ
นี่กดตรงนี้ได้เลยพี่กุ้ง
ปิดกดปิดก่อนค่ะน้องหนูนากดปิดฝั่งโน้นก่อนเลย
ปิดใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างคะสามารถ control ประตูเปิดปิดด้านซ้ายด้านขวาจาก
ใช่แล้วแล้วเขาก็จะล็อกอัตโนมัติให้เลยค่ะ
ตรงนี้ได้เลยนะ
นี่ไป
ไม่ใช่ว่าแค่ประตูข้างนะคะประตูด้านหลังก็สามารถ control จาก
ใช่แล้ว
ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ
จ้าเอค่ะ
ด้านหลังมาแล้วก็เข้าเปิดมาแล้วแบบโอ้โหใหม่มากเลยน้องหนูนารถปี
ใหม่เลยค่ะ
2010 นะไม่
ใช่
ใหม่ขนาดนี้นะคะนี่พรมกระดุมนะคะพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันนะ สภาพคือใหม่กริบเลยนะจ๊ะ
ใหม่เลยค่ะ
อันนี้บ่งบอกถึงการใช้งานน้อยนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าใช้งานเยอะนี่คือร่องรอยการใช้งานจะมี
ไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นร่องรอยการใช้งานคือน้อยมากนะ
อันนี้ก็เหมือนกันกับด้านหน้าเลยสำหรับคนขี้เกียจ
เดี๋ยวพี่ ขอนั่งด้วยนะ
เอ้ยไม่ใช่คนขี้เกียจสำหรับคนเหนื่อย
อย่าพูดความจริงเอาของเรามาพูดความจริง
เมื่อยขา เราขี้เกียจจริงค่ะ
ขออนุญาตนะคะโอ้โหสะดวกสบายมากเลย
อุ้ยพี่กุ้งดีอ่ะ
ใครที่กำลังมองหานะจ๊ะ
ดูสิ นอนแล้วค่ะ
เอนยาวได้เลยน้องหนูนะนี่
ใช่หรือคนสูงอายุบอกเลยว่าตอบโจทย์มากคันนี้นะคะ
ใช่นั่งรถทางไกลนะไม่เมื่อยที่สำคัญมีซันรูฟด้วยน้องหนูนะ
ใช่ ค่ะ ใช่อุ้ยเปิดให้ดูดีกว่าอู้นี่
พี่ขอนอน present นะคะเพราะว่ามันสะดวกสบายมาก
สะดวกสบายมากพี่กุ้งอยากดูหนังทำไงอะ
โอ้นะคะตัวนี้มีหน้าจอ
<laughs>
DVD ด้านหลังให้เด็กๆด้วยนะ
แค่กดเองค่ะนี่
ใช่ใครที่มีเด็กๆด้านหลังนี่คือสะดวกสบายมากเลย
ปึ๊บ ใช่ค่ะ ตอบโจทย์เลย
เปิดทีวีเปิดการ์ตูนให้ดูได้เลยหรือว่าจะร้องคาราโอเกะ
หรือเด็กๆเขาจะปรับกันเองก็ได้เนาะนี่
ใช่
ตรงนี้จะเป็นที่ปรับนะคะสามารถปรับกดหยุดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
มีแอร์ด้านหลังนะคะสามารถเลือกอุณหภูมิได้เลยนะน้องหนูนานะโอ้โห
แอร์ด้านหลังค่ะ ใช่แล้วดูมองท้องฟ้าค่ะพี่กุ้งเราเจอแต่นกค่ะข้างบน
หรูหราจริงๆอะไรนะนกขี้นกใช่ไหมคะ
ขี้นก
โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ
พับเก็บก็ง่ายๆเลยพี่กุ้งแค่ดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ดัน
ใช่ ดึงแล้วก็ใช้เท้าดันนิดนึงนะคะลูกค้า
ใช่แล้ว โอ้ย
โอ้สวยจริงๆเลยน้องหนูนะสภาพเบาะนี่คือใหม่กริบเลยนะคะลูกค้า
สวยมากพี่กุ้ง ใหม่มาก อุ้ยพี่กุ้งลืมนำเสนออันนี้หรือเปล่า
ลืมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะตากล้องนะตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำ
ใช่
วางกล่องข้าวอะไรได้หมดเลยนะ
ใช่แล้วก็วาง iPad ได้หมดเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
เก็บง่ายๆเลยพี่กุ้งนี่ด้านหลังมันจะมีนี่นะคะปึ๊บ
พับเก็บแล้วก็เดินเข้าด้านหลังนะคะด้านหลังของเราค่ะน้องเบียร์เข้ามาชมด้านหลังกันเลย
อ่ะ เดินกันไปเลยค่ะ แล้วถ้ากดจากตรงนี้ก็ได้
เปิดจากด้านท้ายเลยนะ
กดจากด้านท้าย เปิดให้ด้านท้ายเปิดได้เลย
เป็นไงล่ะคะลูกค้านี่ออโต้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนี่ทำไม่ได้เลยนะตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะลูกค้านี่สภาพเบาะข้างหลังนะคะถ้าไม่ใช้
สะดวกมาก ใช่ แล้วเบาะพับได้
ถูกแล้วถ้าไม่ใช้สามารถพับได้นะคะลูกค้า
สมมติพี่กุ้งไปเที่ยวกับน้องๆเนี่ยพี่กุ้งวางของได้เต็มอย่างเงี้ยโอ้โหหนูเลยบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ
ใช่แล้วถูกแล้วค่ะ 5 6 คน 7 คน 8 คนนี่ไปได้ครบ
ใช่ ไปได้เลยค่ะ
ไปได้ครบหมู่บ้านเลยนะ
ใช่หรือใครจะ <laughs> เอาแบบว่านั่งลงพื้นก็ได้นะ
ถูกพี่ว่านั่งพื้นนะน่าจะได้เยอะกว่า
เออหนูนั่งพื้นดีกว่า
บ้านเรานะ
ใช่
เออนะคะ
ถ้านะ ต้องปูสาดเดี่ย
ได้ ถูกแล้ว ปูสาดนะคะไม่ใช่แล้ว
ปูสาดนอนค่ะ
ในการปิดนะคะก็ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะกดจากตรงนี้ได้เลย
กดง่ายๆเลย แค่กึกเดียวเท่านั้น่เอง
นี
แล้วเราก็เดินหนีไปไหนก็ได้ค่ะ
ใช่ตัวนี้มีมาพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะน้องหนูนาพร้อม
ใช่แล้ว
สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ
ใช่ค่ะ
เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด
เซ็นเซอร์ 4 จุด
แบบเน้นๆเลยค่ะลูกค้านะไม่ต้องกังวลใครที่จะขับรถเพิ่งจะหัดขับนะนี่เซ็นเซอร์มาให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ
ใช่ ดังแน่นอนค่ะติ๊ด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 ใกล้คนอืม
ดังแน่นอนใช่ไหม <laughs> ไปเดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ
ใช่เลยค่ะ ไปค่ะ
ห้องเครื่องเขานี่คือสะอาดมากเลยนะไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะคะสภาพคือแห้งเลยนะน้องหนูนานะ
ใช่ค่ะพี่กุ้งโอเค
นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะนี่เป็นไงล่ะสภาพเครื่องคือแห้งเลยค่ะ
ปล่อยเลยค่ะพี่กุ้ง ค่ะ
รอยเยิ้มของน้ำมันไม่มีเลยนะจ๊ะแห้งกริบเลยนะลองส่องเข้าไปเลยค่ะลูกค้านะที่สำคัญได้รถสวยเดิมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะตัวเลขตัวอักษรอยู่ครบทุกจุดนะคะ
ใช่แล้ว ลูกทรงลูกศรอยู่หมดแน่นอน
ถูกแล้วค่ะนี่
สติกเกอร์อยู่ครบเลยค่ะพี่กุ้ง
ถูกแล้วค่ะนะน้องหนูนาอยากขายมากเลยรถสวยสภาพดีๆอย่างนี้ราคาเพียง
ใช่ 990,000 บาทค่ะ
990,000 บาทเท่านั้นนะคะน้องหนูนาปล่อยเลย
ค่ะ
ได้รถสวยรถดีไปขับแน่นอนนะน้องหนูนานะก่อนออกรถของเราโปรโมชั่นก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้ไปเลย 1 ปีเต็มๆเลยนะคะพี่กุ้ง
1 ปีเต็มๆนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะใช้ได้หมดเลยนะลากรถฟรี
ใช่ทั่วประเทศไทยค่ะ
70 กิโลเมตรแรกนะคะลูกค้าแล้วก็
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะขับฟรี 90 วัน
ใช่
ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะและที่สำคัญรับดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยค่ะลูกค้าห้ามพลาดนะคะรถคันนี้สวยงามมากจริงๆน้องหนูนะ
ใช่ สวยงามมากไปทั้งครอบครัวไปทั้งตำบลก็อยากได้เลย
ถูกแล้วแนะนำเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวราคาไม่ถึงล้านเนาะ
คันนี้ตอบโจทย์จริงๆพี่กุ้ง เพราะว่าราคาก็จับต้องได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ถูกแล้วซื้อสดไม่มีแวตนะคะคันนี้นะเป็นรถบ้านรถบุคคลนะคะท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงหรือทดลองขับนะคะเข้ามาได้ที่
ใช่ค่ะ รามอินทรากม.7 ค่ะพี่กุ้ง อยู่ระหว่าง 67 กับ 69 นะคะ เต้นเราอยู่ C2/1 นะคะ เต้นอะไรคะ
YPP Auto ค่ะลูกค้ามาไม่ถูกหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
ค่ะ
0858120888 พี่กุ้งค่ะ
0989730649 นะคะ น้องนุนาจ้า
ใช่แล้วอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0882363636 พี่ปูนะคะพวกเรา3คนยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะคะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ หรือใครจะมาไม่ถูกนะคะ เราสามารถส่ง location ให้ได้ที่ LINE แอดข้างบนได้เลยนะคะสามารถ
ใช่แล้วค่ะ add เรามาได้เลยนะคะ
add กันมาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีทั้งหมด 3 ช่องทางค่ะ Facebook YouTube TikTok นะคะ ชื่อเดียวกันเลยพี่กุ้ง
ใช่แล้วค่ะพอเพียง YPP รถมือสองนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรา
ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่กุ้ง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ